ทะเลหมอกแม่ฮ่องสอนครั้งแรกที่เห็นเนี่ย
มันคือเห็ดอะไรนะคะพี่
เห็ดกืนเนอกุ <laughs> กืนเนอมูค่ะ
โอ้โห จะหักอะไรขนาดนี้
ว้าวอ้าว
ตอนแรกผมว่าจะมานอนกันที่นี่นะครับ แต่เผอิญน้ำมาก็เลยช่วงนั้นไม่ได้มาแล้วถนนเนี่ยก็คือขาดเป็นบางช่วง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราแล้วก็ใครครับ เราก็คือทุกคน <laughs> พี่แอนเน่นะคะ แล้วก็น้องฟิงแล้วก็อิงนะคะ วันนี้จะเดินทางไปที่ หมู่บ้านห้วยกุ้งเองนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางค่ะ อยู่ตรงปากทางเข้านะคะ ใช่ไหมคะพี่แอนเน่อ๋อ
ใช่ครับ ตอนนี้คือ
กล้องหนูไม่ได้
รอรอคนนำทางอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาพาไป เที่ยวชมบรรยากาศในบ้านห้วยกุ้ง แล้วก็ไปทำกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการหาปลา เพราะว่าที่นั่นอ่ะ มันจะมีเส้นที่เป็นน้ำแล้วเขาก็สามารถหากินได้ แต่ว่ามันจะมีที่อนุรักษ์นะปลาเนี่ยตัวประมาณ สี่ห้า โลเลย แต่ตรงนั้นน่ะเราหาไม่ได้ แต่ว่าเราจะหาในโซนที่เขาให้หาได้
โอ้โห ทำให้ตกใจนึกว่าจะได้แบบจับปลาตัวใหญ่
ไม่ แต่ถ้ามันหลุดไปจากโซนอนุรักษ์อีกอาจจะได้กินจ้ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
มันอยู่ที่บุญภาวาสนาของพวกเราด้วย แล้วก็สำคัญมันอาจจะมีการเดินป่าไปเก็บ อ่า เขาเรียกว่าอะไรผลผลิตจากป่า อย่างเช่น รถด่วนแล้วพวกผักกูดพวกอะไรเงี้ยเราจะเก็บมาทำอาหารในป่า ซึ่งพี่คิดว่าอิงน่าจะไม่ได้เคยไปหมู่บ้านนี้หรอกมั้งเคยไป
จริงๆแล้วเมื่อกี้เพิ่งคุยกับยายมาค่ะ เป็นหมู่บ้านของยาย <laughs> ยายบอกถ้าไปถามชื่อได้เลย
ว่า อ้าวเหรอ อ๋อ เดี๋ยวจะไปตามหา
<laughs> ญาติพี่น้องค่ะ
ญาติพี่น้องว่ารู้จักคุณยายไหมอิงจะเป็นหลานอะไรเงี้ยนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ก็อาจจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับอิงที่ห้วยกุ้งครับ
โอเคโอเคเอาไป
แต่ว่าทางได้ถามยายไหมว่าทางลงเนี่ยโหดขนาดไหนได้ถามยายไหม
<laughs> ไม่ได้ถามค่ะ
ห้วยกุ้งเนี่ยขึ้นชื่อที่สุดว่าทางยากมากเพราะว่าทางแต่ก่อนเนี่ยมันจะแค่คนเดินแล้วก็เล็กมากนะครับ ตอนหลังคือชาวบ้านเอามอเตอร์ไซค์เนี่ย ลงไปแล้วทางเนี่ยมันก็จะเป็นทางเหว แต่มันไม่ธรรมดาคือถ้ามันเป็นทางตรงๆหรือทางโค้งนิดหน่อยก็ไม่ธรรมดามันเป็นทาง หักศอกแบบ ลงไปปุ๊บถ้าถ้าเลยไปปั๊บถ้าคนไม่เป็นนะเลยปั๊บก็พุ่งลงเหวเราต้องชะลอแล้วก็หันหัวรถกลับมารถใหญ่ไปไม่ได้อย่างพี่เอามอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้รถพี่ไปไม่ได้เลยพี่ก็เลยต้อง
ค่ะ พุ่งมา
เอารถยนต์ไปแล้วก็อาศัยเจ้าถิ่นเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์พาน้องฟิงก์กับน้องอิงเนี่ย
ค่ะ
ลงไปหรือไม่ก็อาจจะเดินไปอย่างเงี้ยก็ได้อยู่แต่รับรองว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นี่คือจะโอ้โหเสียวมาก เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ฝนฟ้าก็ตอนนี้ก็เริ่มอึมครึมแล้วครับถ้าสมมติฝนตกหนักๆก็คืออันตรายมานับป่ามาง่ายด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เสียวๆอยู่นะเดี๋ยวรอให้เจ้าถิ่นมาเดี๋ยวเราไปกันนะครับทุกคน
โอเคค่ะ
เส้นทางวันนี้คือดูอึมครึมนะครับแล้วก็จะมีหมอกโอ้ดูมองภูเขาไม่เห็นเลย มืดหน่อยๆเนาะ
หมื่น
อันนี้คือคนนำทางเรานะครับเป็นน้องที่อยู่บ้านห้วยกุ้งนะครับเดี๋ยวแนะนำให้เธอรู้จักดีกว่า แต่ว่าต้องไปจอดรถก่อนว้าวมันก็สวยนะ จะดูทางก่อนโหดโหดนะครับ ลื่นมากจริงๆแล้วเมื่อไม่กี่วันมานี้ผมขึ้นมาก่อนแล้วทางอ่ะดินมันสไลด์เงี้ยเยอะมาก ตลอดเลยแต่ว่าตอนนี้จะเป็นวิวเมืองแต่ว่าเมืองไม่เห็นนะเห็นแต่หมอก
ไม่เห็น
แล้วก็จะเป็นทางนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็หลุดทางนี้ไปแล้วก็จะเข้าสู่ หมู่บ้านห้วยกุ้งนะครับเส้นทางนั้นจะเป็นไฮไลท์ของการเดินทางมาที่นี่เลยนะครับ น้องฟิงก็จะได้นั่งมอเตอร์ไซค์เสียวๆแล้วก็น้องอิงด้วยนะครับ <laughs> ไปดูสาวๆวิดไว้กันดีกว่านะในกล้องนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางก่อนนะครับทุกคนอีก ไม่นานน่าจะถึงแล้วแหละนะครับ เป็นจริงๆเป็นทะเลหมอกเลยวันนี้
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน
นี่นี่จอดจอดจอดรถก่อนไปดูทะเลหมอกแม่ฮ่องสอนก่อนนะครับทุกคน สวยอ่ะ
ว้าว ไปค่ะ
มันจะมีตรงที่ข้างทางอะสวยอะ
เราจะไปดูทะเลหมอกกันนะคะ
โอ้สวยวะ
แต่ไม่รู้ว่าพี่เน่
เป็นทะเลหมอกจริงอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่า จะถ่ายเห็นหรือเปล่า
ไหน น้องอิงไปดูไหนโอ้แต่เป็นทะเลหมอกจริงสวยมากเลยไม่ได้ดู
อุ้ย สวยมาก
เออนี่เป็นทะเลหมอกสวยมากเลย เหมือนเรา
เราจะ
ไปอยู่แบบตามดอยสูงๆแล้วเป็นทะเลหมอกเต็มเมืองเนี่ย
มันจะมีตรงเนี้ยค่ะเนินขึ้นไปตรงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะจอดรถได้หรือเปล่า
หรอ
จะมีแบบพวกรถเครื่องเลยเขาจะชอบจอดดูวิวตรงนู้นนะ
หรออืมสวยมาก
อืม
เพราะว่ามันจะไม่มีต้นไม้บังแบบนี้ไง
เออดูเต็มเต็มเลย
สวยไหมคะพี่อิง
สวยมากเลย หมายถึงพี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ <laughs> หมายถึง
ใช่ สวยเหมือน
มันเหมือนทะเลหมอกมา
หมอกทะเล
คน
เลยเออเนี่ยดูดิมันเหมือนเป็นทะเลหมอกแล้วอยู่สูงกว่าไอ้ตรงหมอกที่ลอยมาเนี่ยทะเลหมอกแม่ฮ่องสอนครั้งแรกที่เห็นเนี่ย
หรือทะเลหมอก
หินมันหล่นมา
โอ
แล้วเขาบอกว่าห้ามยกเล่นนะ
้ เลอ
<laughs> เราจะ
หรือใคร
เลอพาโดแปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้ว่าคน
เลอพาโดแปลว่าหินก้อนใหญ่
โอ
อ๋อเราดูฟิงดู
้
ดูดูดูหินดูมันหล่นมาจากหน้าผาดู
อุ้ย
ดูขวามือดิเนี่ยมันหล่นมาเนี่ย
โห อันตรายมาก
มันคือ
ใช่แต่เราก็จะได้มาดูวิวแบบนี้นะคะ
สวยสวย
เออสวยสวยจริง
มายืนตรงหินได้นะ
ใครจะยืนครับ
เสียงเลยเราเสียงเราเข้านะ
อ๋อ
อ่ะโอเคไปนะครับเห็นเส้นเส้นทางแล้วว่าอักกี้หินมันหล่นมาทางฝั่งนี้ลมทางนี้คืออันตรายมากนะครับเดี๋ยวเราไปบ้านห้วยกุ้งกันนะครับทุกคนแดดเริ่มออกเริ่มมีกำลังใจในการเดินทางแล้วตอนแรกย่านๆอยู่เหมือนกันไป อันนี้คือน้องฟ้า แม่
จะลงเลยใช่ไหมคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฟ้า
สวัสดีค่ะ
แม่หลวงห้วยแก้วไอ้ห้วยกุ้ง <laughs> ที่ไหนวะ เฮ้ยลงตรงไหน
ลงจอดไว้ข้างล่างได้
รถรถยนต์นะแต่ถ้ารถยนต์ลงไปข้างล่างไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
หล่นแน่ ได้ครับเดี๋ยวฟ้านำไปทีไปพาไปที
อะไรคะ
พาพี่ไปจอดทีจอดตรงไหนไม่รู้อะ
ข้างล่างนู่นค่ะ
เออฟ้าฟ้าขี่มอเตอร์ไซค์นำไปก่อนเดี๋ยวตามไป อ่ะ ไปบอกแม่หลวง
ซ้อนไหมคะ
ห้วยแก้วยิงอยากซ้อนท้ายพี่หรืออยากซ้อน
ซ้อน
ซ้อนท้ายใคร
ซ้อนพี่เขาได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
น้องๆเลเซ่อะ
เอ้ยเขาคุยกากยอกันด้วย ไม่ธรรมดานะ โอ้ยน้องอิงทิ้งเราอ่ะทุกคน
นี่หน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอตรงจุดบริเวณโซนที่เป็นที่จอดรถครับแล้วก็จะให้น้องฟ้า เอ้ยกับน้องอิงแล้วก็น้องฟิงไปมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมจะเดินไปครับผมเก่ง ไม่มีแล้วมั้ง ไกลขี้ดินมั้ง
ได้ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเจอกัน ตกลงจะจอดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไม่มีที่จอดเป็นเรื่องนะแต่มีทางรถลงมาอยู่ครับ ก็
ไปไปไป
ก็ <laughs> ก็ลองดูนะ ใช่เหรอ มันแคบลงทุกทีแล้วนะ
ซ้ายห่าง
สาวห้วยกุ้งหลอกหรือเปล่าไม่รู้ว่าทุกคน มันใช่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่แล้วน้องฟิงค์ดูดิ ดูโค้งดิ
แย่แล้วพี่อิง ชีวิตติดคอนเทนต์
ด้วย ตอนนี้นะคะ เราก็ติดฝนกันอยู่ที่ เราอยู่บ้าน
เรายังไม่ได้ลงไปเลยอ่ะ
เหนื่อยมาก
ดูเลย อันนี้เราจะกลับขึ้นไปเอาของนะคะแล้วเราก็จะลงไปที่ห้วยกุ้ง
ไม่น่าวิ่งเลย
คือทางตรงเนี้ย รถมันไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่มีแรงจะพูด
ค่ะ
ช่วยด้วยค่ะตอนนี้ติดฝนกับน้องพิงค์สองคน ไม่มี ไม่น่าวิ่งเลย เมื่อกี้ระหว่างทางเราเจอเห็ดหอมด้วยนะคะ
อ๋อที่เห็นลงไปเก็บใช่ไหมพี่
ใช่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า กือโนมู
พี่ชม
ไม่มีเลย
อยากจะพูดแต่ไม่มีเลย
เสียดายจังฝนตก
แต่เขากลัวเราไม่มีคอนเทนต์นะฝนลงมาให้หนึ่งที
ทุกคนฝนตก เหนื่อยไหม
สุดยอด
เมื่อกี้มันมีที่จอดคาร่าป่ะ
มันมีแต่ว่าทางมันเล็กมากเลยอะค่ะ
พี่เลยถอยขึ้นมาข้างบนเลยไม่ขึ้นอ่ะฝนตกพอดีเลยนะครับตอนนี้น้องอิงเปียกแล้วเดี๋ยวจะให้ร่มสาวๆก่อน เฟ้งเป็นไงล่ะ รับน้องรับน้อง พอมาถึงห้วยกุ้งแล้วคืออันตรายมากเลย โทษนะครับเอาอิงอ่ะเอาหมวกไปครับฟิงเอาไปเลยไปเลย
ให้หนูจับ
เฮ้ ถ้าเป็นนาต้าก็จะบอกว่ามาดูสาวเก็บเห็ดครับ
น่ากินน่ากิน
<laughs> จำได้แล้ว
ใช่ไหมที่
ใช่
อันนี้คือคำของนาต้าใช่ไหม
ใช่
ปกติเยี่ยมจริงจริง
อ่า
<laughs> จริงจริง
อ่ะก็หนูก็ว่าก็ได้นะเยี่ยมจริง
ก็นึกเนี่ยนะคะเรามายังไม่ถึงนะคะแต่เราก็ได้เห็ดกลับไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วน้องฟิงเนาะ
ๆใช่ค่ะ
เราก็ทำการเก็บเห็ดรอการเดินทางต่อ
มันคือเห็ดอะไรนะคะพี่
เห็ดกืนเนอกุ <laughs> กืนเนอมูค่ะ
คือคือเนอมู
ใช่เห็ดหอมนะคะ
เห็ดหอมเห็ดหอม
แต่กินได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปทำให้น้องฟิงกินนะคะ
อ่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยสาวเก็บเห็ดที่สวยที่สุดในบ้านห้วยกุ้งนะตอนนี้แล้ว
ใน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
มาค่ะ หนูจะรอรับพี่อิงเอง
โอเคค่ะ
นะ เรารับก็ได้เธอ
ช่วยด้วยเอาไม่ใช่
อ่ะเข้าขากันดีมากเลยสองคนเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันแล้วค่อยๆไปหาเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศนะครับฟ้าหลังฝน จริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูดูอีกนานๆครับกินได้นะ
กินได้ค่ะทำน้ำพริกน้ำพริกเห็ดหอม
กิน ชิมชิมก่อน
กินไม่ได้ค่ะมันเปื้อนอยู่
ชิม ชิมตอนนี้
<laughs> เออเหรอมันเปื้อนนะอ่า เดี๋ยวน้องฟ้าเป็นสาถีเป็นเมนเครื่องรับจ้างทีนะ เอาไปทีละคน
ค่ะ
พาสาวๆไปดูดิครับว่าความเสี่ยวของบ้านห้วยกุ้งเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ว่านี่คือทางลื่นอย่างนี้ไปได้อยู่ใช่ป่ะ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้พี่ถอยขึ้นไปล้อหมุนฟรีตลอดพี่ยังเสี่ยวเลย แล้วแล้วมันมีที่จอดรถยนต์ข้างในใช่ไหม
ค่ะ ข้างล่างนะคะ
ไกลไหม
นิดหน่อยเองค่ะ
นิดหน่อย <laughs> เอาไว้น่าดีนะครับ <laughs> นะเอาน้องฟิงไปรอบหนึ่งรอบเดี๋ยวก็เอาน้องอิงไปทีนะ
ค่ะ
อาเชิญจ้า
น้องฟิงโชคดีนะ
โชคดีนะ
พี่ฟ้าจะเอาหนูไหวไหมนะ
เด็กยักษ์นะ
ตัวใหญ่อยู่
ปกติพวกกี่คนถามก่อนปกติพวกกี่คน
อะไรคะ
ปกติพวกกี่คน
<laughs> หลายคน
หลายคนอยู่นะ
นี่อ่ะดูสบายใจแล้วถ้างั้น
เออแม่หลวงห้วยกุ้ง <laughs> จะเป็นห้วยแก้วอยู่ได้
ไม่แก้ว
ได้นะ อ่ะพลิกไปเลยลูกขึ้นรถ
ไปค่ะ ได้เวลาผจญภัยกับพี่ฟ้าแห่งห้วยกุ้ง มันจะเสียวตรงไหนเหรอคะพี่ ข้างล่างค่ะ ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวหนูจะรอถ่ายรอบนึงอุ้ยทุกคนวิวสวยมากค่ะ อันนี้แค่เริ่มต้น หนูก็กลัวแล้วอ่ะ ตอนนี้หนูแบบตัวหนูจะไหลไปกับพี่แล้วอ่ะ อุ้ยแต่วิวสวยมาก โอ้เริ่มเลย สวยมากอ่ะ สวยมากจริงๆ แล้วทางก็ น่ากลัวมาก หนูก็ช่วยอะไรพี่ฟ้าไม่ได้ ได้แต่นั่งเป็นกำลังใจ และไม่เป็นภาระ โอ้ ยา โห จะหักอะไรขนาดนี้ อือหือ โหโห <laughs> สู้ๆค่ะพี่ โอ้ยทางมันแบบมันคดเป็นงูเลยอ่ะ
พี่สู้ๆอ่ะผมขลาดสู้ไหม
แต่หนูอ่ะ นั่งเก่งอยู่ เราดูวิวเพื่อเป็นการย้อมใจ สวยมาก มองไปทางไหนก็สวย ดูจากทางโอ้โห อือ โห เออ เออเออ อื้อหือ หนูไม่มีคำบรรยายเลย มันคือ สี่สิบห้า องศา ที่แท้ อืม อืม ได้ไหมพี่ ดูคนจะลงเดิน เย่เราเจอพื้นราบอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีอีกไหมคะพี่
มีพลังค่ะ
เอามีอีก มันจะไม่หยุดแค่นี้นะคะ มีลำธารด้วย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่รถวิบากนะ แต่ชะตากรรมเราวิบากมาก
น้องฟ้ามารับแล้ว เย่มารับอิงนะครับ ผมไม่ไป นี่ มีน้ำตกด้วยเหรอ มีน้ำตกด้วยเนาะ ลองเนี่ยเดี๋ยวอิงกำลังลงมาลองนี่ก็ได้ครับเพราะทางมันลื่น ถ้าดูจากตรงโซนที่เป็นภูเขาสูงๆแล้วก็เห็นเลยนะครับ น้ำตก ตรงนี้มันเริ่มไม่เห็นแล้วป่ามันปิด แต่ตรงนี้เห็นอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องอิงขึ้นรถ ไปกับน้องฟ้านะครับ น่าจะไม่ไกลแหละ เนี่ย ตรงนี้เห็นอยู่แต่ต้นไม้บัง ขาวๆเห็นไหม เมื่อกี้ผมแวะถ่ายวิวน้ำตกกับน้องอิงอยู่ข้างบนครับ จูจีกับสองคนฟ้ารีบมาแล้วนี่ นะ มาดูใกล้ๆนะครับ ไงน้ำตกสวยไหม เย้อ่ะเดี๋ยวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วใจเย็น
หนูได้ถอดรองเท้าเดิน
รอ
เดิน
ไม่เชื่อ
ยังสวยเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้หน้าหนูซีดหรือยังคะ
หน้าตาจะซีดไปหน่อยนะดูดิ หิวน้ำไหม
ยังค่ะ
ไปเก็บเห็ดเลยจ้ะไม่งั้น
อ๋อ
เห็ดหอมนั่น
หนูชอบหานะแต่ว่าเดี๋ยวทำให้พี่ๆกิน
ตำน้ำพริกเป็นเปล่า
โตเซโตเซเหรอ
เออเอานี่นี่นี่ครับนี่
ไอคาเนปกอเลอร์กึนนมูหนอ
เออเอาแปรด้วย
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเห็ดหอมนะคะ
อืม
หอมมาก
กินได้แน่นะ
คือมันจะมีกลิ่นเป็นของตัวเอง
อืม
หอมค่ะ
ไปพี่ให้ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วพี่ให้อภัยแล้ว
ให้อภัยหนูเถิดหนูขอร้อง
<laughs> น้ำตกก็อยู่นี้ อิงบอกอิงจะเป็นลมแล้วครับทุกคนให้น้องอิงขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวบ้านห้วยกุ้งนะครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางค่ะถึงแม้ว่าเมื่อกี้อิงจะเดินมาแต่ตอนนี้ไม่นะคะ <laughs> เราไปกับพี่คนสวยนะคะตอนนี้นะคะ อากาศดีมากๆจริงๆถ้าพี่ๆได้มาก็จะได้เห็นนะคะว่าที่นี่คือแบบ ไม่ใช่ว่าใครจะมาได้ง่ายๆเด้อ วิวดีมากคือในกล้องคิดว่าสวยแล้วหมายถึงหนูไม่ใช่ <laughs> หมายถึงภูเขาค่ะหมายถึงเมื่อกี้นะคะมีน้ำตกด้วยแต่ว่าน้ำตกอ่ะมันจะมาแค่ช่วงอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ ฤดูฝน พี่อีเนาะปกญอกรกับเราเนซี่เนี่ย สมัครโลเนี่ย ที่นี่นะคะถ้าภาษากะเหรี่ยงก็เรียกว่าสมัครโลนะคะ เราจะทำการ ผจญภัย พี่พี่อย่าถือสาอิงนะคืออิงก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างบางเวลาหรือทุกเวลาตอนนี้ขออนุญาต เว้นมอเตอร์ไซค์ ฟ้าคือคือโฟมากระโตกระโตกระโต ตอนนี้หนูพยายามสร้างบรรยากาศให้มันดูไม่น่ากลัวเฉยๆค่ะ <laughs> ว้ายแต่ทางคือน่ากลัวมาก อ้าขออนุญาตหลบกล้อง ว้าวพี่ข้างล่างมันมีน้ำห้วยด้วย ทิกโลทิกโลนะคะมาจากแค่ไหนอีหนอทิกโลอาอาคุณ เอาถึงแล้วใช่ไหมคะเนาะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะห้วยกุ้งว้าวสวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็ถึง โอ้โหพี่น้ำห้วยคือแบบขุ่นท่วม ลึกมากเลย ลึกไม่ลึกไม่รู้แต่พูดว่าลึกไว้ก่อน <laughs> แต่หนูให้ดูนะ นี่ น้ำท่วมหนักมากเลยนะคะ แต่นี้น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังหนักอยู่นะ ว้าว เราซ้อนรถ วี ไอ พี อยู่นะคะ แน่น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  อากาศดีมากค่ะ ไม่ต้องพึ่งแอร์ค่ะที่นี่ เสียงน้ำพี่ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ ว้าวหนูก็ได้ยินเหมือนกัน ว้าวอ้าว ไปค่ะ ไปกันค่ะ จะถึงแล้วนะคะ เราไปถึงแล้วเราก็จะไปหาเห็ดแล้ว บรรยากาศแบบนี้นี่คะ เหมาะกับการแบบหาเห็ดมากๆค่ะ แต่ตอนนี้เห็ดยังไม่มี ไปกันค่ะ โอ้น้าโหนนนี่เก่งมากเลยค่ะ ขับรถแบบสุดยอด มันมันเหม็นหนูเนี่ย โอ้ อู้ อู้ ว้าว มีแบบที่พักด้วยนะคะ อ๋อ ไม่มีละ หาไม่เจอ อ๋อ เจอไหมคะ ไอ้ค่ะแค่ตรงนี้ดูนี่เนาะแค่โฮมสเตย์อ๋อ ที่นี่มีโฮมสเตย์ด้วยนะคะ โฮมสเตย์นะคะ <laughs> แล้วเราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะคะ อืม บรรยากาศดีมากค่ะพี่จ๋า
เราเดินทางมาถึงบ้านห้วยกุ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นก่อน ก่อนหน้านี้ที่ผมจะเข้ามาครับน้องฟ้าที่นำทางเรามาครับบอกว่าน้ำเนี่ยมันสูงมาก สูงจนท่วมบริเวณโซนที่เป็นริมริมน้ำแบบนี้นะครับ มันจะเป็น ทางน้ำ ของสายน้ำที่ว่า เออมาแล้วพวกบ้านเนี้ยน่าจะเป็นโฮมสเตย์เนี่ย คือ ท่วมถึงต้นเสานะครับ ไม่แน่ใจว่าถึงตัว เป็นที่ พื้นที่เขาเอาไว้ใช้นั่งพักผ่อนหรือนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจไปดูกัน นะแต่ร่องรอยน้ำนี่คือน่าจะมาถึงแหละ นะดูทุกคน เห็นไหม น่าจะถึงแล้วเปียกๆเนี่ยนะ มีห้องน้ำนะครับนะแต่ว่าน้ำเนี่ยลดไปแล้วตอนแรกผมว่าจะมานอนกันที่นี่นะครับ แต่เผอิญน้ำมาก็เลยช่วงนั้นไม่ได้มาแล้วถนนเนี่ยก็คือขาดเป็นบางช่วง มีหินอะไรเงี้ยหล่นลงมาตามข้างทางแล้วก็ดินสไลด์เลยเงี้ยต้นไม้ต้นไม้ขวางทางก็เลยไม่ได้มาวันนี้ถือโอกาสมาอัปเดตว่ามันเป็นช่วงที่น้ำผ่านมาปุ๊บมันก็จะไปเร็วเหมือนกันนะ ความ อันตรายถือว่ายังมีอยู่ชาวบ้านเขาก็จะอยู่บนโซนกันนู้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโซนที่ชาวบ้านพักอาศัยอยู่น่าจะไม่โดนน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยว เข้าหมู่บ้านกันนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนคง ชอบการเดินทางที่ผมพา เพื่อนๆได้เข้ามาชมบรรยากาศ บ้านในป่าบ้านในหุบเขากับธรรมชาติที่ยังคงดิบแล้วก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าค้นหาทุกครั้งที่ผม ได้เดินทางมาที่ นี่นะครับ อ่ะหมู่บ้านมาแล้วนี่เห็นไหมทุกคน บ้านช่องของคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ เป็น ไผ่ หลังคาเป็น ตองก้อ สังกะสีมีตังก็ขึ้นไปซื้อในเมืองการขนส่งก็จะยากหน่อยช่วยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนที่จะเอามาทำหลังคาบ้านหรือแม้กระทั่งการขนส่งนี่คือยาก นะครับแต่ถ้ามีมันก็คงยืดอายุการใช้งานของ ที่อยู่อาศัยได้นานกว่าใช้ วัสดุจากธรรมชาตินะ นี่คือศาลากลางบ้านนะครับก็นักท่องเที่ยวสามารถมาพักได้ครับที่นี่เป็นโฮมสเตย์ที่ที่เราเห็นนะแล้วก็เอาเต็นท์มากางได้ นะครับส่วน บ้านที่เราจะไป อยู่ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนเห็นรถจอดแล้วนะ อ้าวไปกันดีกว่านะ มีโอ้ยมีสาวรออยู่ทุกคน มาดูสิครับว่าสาวคนนั้นเป็นใครอะไรยังไง แอบไปดูก่อน เดี๋ยวเจอกันนะครับ